สบายดีพี่น้อง สบายดี พาโตเลาะ <laughs> เห็นหยังจึงๆ อ่ะ อ๋อ อ๋อ ไป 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 นั่งเด้อ นั่งเด้อ <laughs> ตบมือ ไป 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 เหยียบมา โต เตย เลาะแล้ว เลาะแล้ว เหยียบแล้ว <laughs> ตามแบบนี้ไปได้ อย่ามา อย่ามา อย่ามาเร็ว อย่ามา สิ่งอะไร แดดอยู่พี่น้อง แดดแต่บ่แฮงพี่น้อง ออกสิอุ่นๆ โอ้ ตั้งในห้องหาพ่อเลย น้องเมฆ แฮ่ แฮ่ มาไว มาไว ไปป่าเด้อ โต เตย ไปเด้อ ไปเด้อ <laughs> เฮ็ดติไห้ โอ้ย ไห้แล้ว ไห้แล้ว เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มลอกเลียนแบบเบิดแล้ว เดี๋ยวนี้ ตัวไห้แน่บางทีก็ ยากะจื่อตัวใดแซ่บ ตัวใดบ่แซ่บ ตัวขมนี่แอะโลด ไป ไปตัวไป พี่น้อง ไก่ก็ขี้ดื้อหลายพี่น้องเอ้ย ขังเมี้ยน ไก่นี่ก็ช่างเดียวเอาให้พี่น้อง ไก่ตี แล้วก็ลูกมันพี่น้อง ลูกมีหกโต เขาแบ่งเมี้ยนสองโต แล้วก็เหลือโตแม่หมดสอง ก็ตายไปนำ ตายสอง เหลือสองพี่น้อง ไข่พี่น้อง ไข่แล้ว โอ้ พี่น้อง มีบ่อนไข่กับบ่ไข่ อยากไข่นี่ก็ยาพี่น้อง ปะเมี้ยน สงสัยสองแม่พี่น้องเต็มเลย มือนับเบิ่ง สอง สี่ หก แปด 12 บ่แม่น สอง สี่ หก แปด 10 12 12 14 16 16 หน่วยพี่น้อง ไข่พี่น้อง มีไข่น้อยไข่ใหญ่ อันนี้ไข่ยันไข่ มีไก่น้อยพี่น้อง เป็ดไก่ก็เหลือส่ำนี้แหละพี่น้อง กินนำแน่พี่น้อง ตายนำแน่ เป็ดก็เหลือตัวเดียวพี่น้อง มีคู่มันตัวหนึ่งไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์กะ แม่พันธุ์ก็บินไปพี่น้อง เหลือแต่โตอันโตผู้ ยังสิไปหาโตแม่มาพี่น้อง กกไผ่เฮากะเริ่มแตกพี่น้อง หลายเลย หมากเขียบพี่น้องกะ หมากหมดเลย หมากมันกะ ใบกะ จะเป็นหยังพี่น้อง เพลี้ยกินบ่ใบมัน มันสิออกดำๆ ใหม่ๆ กล้วยหอมโตนี้กะพี่น้อง เอาออกมาจากบ่อนแถวน้ำ สงสัยบ่มักน้ำ กล้วยหอมนี่ กล้วยหรือว่ากล้วยไข่พี่น้อง มาปลูกแถวนี้ อันนี้กกใบขี้หูดพี่น้อง งามพี่น้อง ช่วงก็ยังบ่บิดมันพี่น้อง ปะมันใหญ่ก่อน บอนหวานกะดับพี่น้อง เป็ดแหบบอนหวานกะ มาเบิ่งกล้วยเฮาพี่น้อง กล้วยง่าวพี่น้อง กะดันแหละ จักเป็นหยัง สงสัยปลูกใกล้กันโพดบ่ เม้นบอกแหน่พี่น้อง มันเป็นหยังคือว่ามันคืออันน้อยพี่น้อง คือบ่ใหญ่คือหมู่ ฟังเบิ่งพี่น้อง มันสิใหญ่ออกอีกบ่ กล้วยง่าวนี่กะ ยังสิขุดพี่น้อง ขยายออกอีก โตลุ่มนี่เป็ดแหบพี่น้อง แหบกินใบกล้วย กกกล้วยนี่กะสิหลายอยู่ กกกล้วยนี่ อันนี้กะต้นขี้หูดคือเก่าพี่น้อง ต้นนี้ปลูกแต่ดนแล้วพี่น้อง เตเต้กะเอาอันนั้นใส่ เอาฝุ่นเอาหยังใส่ งามเลยพี่น้อง ปลูกใบขี้หูดนี่ปลูกหลายพี่น้อง เพราะย่านมันบ่ติด อยู่นี่กะหมากหุ่งพี่น้อง มีแต่งัวเข้ามากิน เพิ่นกะสูถูพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว บ่าวโตกะกินนมนอนกับแม่เพิ่น
สบายดีพี่น้อง
บ่แม่นสิเบิดฤทธิ์ง่ายๆพี่น้อง เมื่อยแล้ว เย็นเลยพี่น้อง มื้อนี้กะสิเย็นแต่หัวค่ำเลยพี่น้อง มื้อนี้กะวันเสาร์พี่น้อง อยู่เฮือนคือเก่า บ่ได้ไปไส มีแต่กะสิไปอนามัยทางนอกพี่น้อง พี่น้อง ขี้เหงื่อ ขี้เหงื่อเฮาแหละพี่น้อง เตเต้สิเอาไปเมี้ยนทางนั้นกะจูดพี่น้อง จูดแล้วกะอนามัยทางด้านนอก กะจูดหลายเทื่อพี่น้อง เป็นประเภทอันเศษแก้วเศษหยังกะถิ่มแถวแจพี่น้อง ป้องกันขี้ลัก เวลามันมา กะเวลามาก็ย่านเหยียบแถวนั้น เศษแก้วเศษหยังกะ ยังสิไปอนามัยด้านนอกพี่น้อง บ่แม่นเฮาสิถิ่มชะชายพี่น้อง เฮากะต้อมๆกะจูดพี่น้อง ดินกะจักดินไผพี่น้อง แต่ดนแล้วดินโตนี้กะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วพี่น้อง เซโนนี่ ยามหนาวก็สิหนาวเย็นๆพี่น้องเย็นแฮง ยามร้อนก็ร้อนจนหัวสิแตกอากาศ อยู่แต่ห้องแอร์พี่น้องเอ้ย พัดลมก็บ่อยู่ร้อนพัดลมก็ ยามฝนก็ฝน บ่คืออยู่สวรรค์พี่น้องสวรรค์ก็ ยามหนาวก็สิบ่หนาวปานใดอุ่นพี่น้อง กับยามร้อนยามร้อนก็บ่ร้อนปานใดพี่น้องมันใกล้อันแคมของมีน้ำ รู้สึกว่าไปเมื่ออยู่ก็ เอาเซโนนี่ เข้าหน้าร้อนนี่ มีแต่แอร์อย่างเดียว ไคแน่ยามอันนี้พี่น้องยามหนาวนี่มีลมแน่ ก็เย็น ก็อยู่แต่เรือนบ่ได้ไปไส หมากเขียบเฮาก็กระดันหน่อยนี่ เหลือหน่วยสุดท้าย มีแต่สิตอนพี่น้อง เอางานี่ ตอนมันตอนกิ่งมันพี่น้อง แต่ก็เตรียมแกบกับอันน่ะ กาบมะพร้าว มาก็สิตัดประมาณนี้ ขูดแล้วก็เอามาห่อเอามาใส่พี่น้อง เอาขี้แกบกับ มะพร้าวมาใส่นี่ ขยายเบิ่ง อันนี้ก็ ลองหลิ้นเบิ่งพี่น้อง <laughs> บอนไซพี่น้อง หลายปีเติบพี่น้องแต่พู้นแหละ แต่มาอยู่เซโนใหม่ๆพี่น้อง หัดมันพี่น้องต้นใหญ่ต้นนี้ก็ ไว้ใส่ต้มอึ่งต้มไก่พี่น้องนี่ เพราะว่า ไปเอามันไกลพี่น้องกกมะขามนี่เอามาตอนเฮ็ดเอง ยังเช็ดเมี่ยนอีกพี่น้อง อันนี้ก็แม่นพี่น้องมะขามพี่น้อง สิมาตอน สิมาเฮ็ดบอนไซนี่ นี่ ตัวนี้ก็เต้ๆหัดเมี่ยนพี่น้องด้นเติบเลยนี่ เป็ดมาแหบกินในใบมันพี่น้อง อันนี้ก็เตยพี่น้องใบเตย เอามาก็เสียบใส่มันใกล้น้ำแน่บ่เฮาล้างถ้วยล้างจานพี่น้อง อันนี้กล้วยหอมพี่น้อง นี่แตกเลยพี่น้องเอาใส่บนน้ำเสียพี่น้อง เวลาอาบน้ำมันมาเนี่ย กล้วยก็ได้กินพี่น้องน้ำเสียนี่ก็ นะครับ กุกบังมี่พี่น้อง บังมี่นี่ เก็บขี้เหงื่อได้ไหมเก็บขี้เหงื่อหาเก็บขี้เหงื่อนี่ทางข้างเฮือน อันกอไผ่พี่น้อง กกไผ่เฮาปลูกพี่น้อง เก็บเป็นถุงยางเออ
เก็บไปใส่ว่า
เออไปสิบ่าวแหละให้กับบังมี่พี่น้องนี่ งัวกินแบะกินหลายเทื่อก็ยังขึ้นคือเก่าพี่น้องนี่ พี่น้อง อันนี้กกหมากม่อนพี่น้อง ตอนเอาแต่กกได้เลยพี่น้อง กกทางหน้าบ้าน โตปลูกทำอิดพี่น้อง มาตอนมากะติดอยู่นี่ นี่แหละงัวแบ้เข้ามาพี่น้อง กิน อย่ามันว่า หากบ่ตายดอกพี่น้อง ใบมันกำลังออก หมากมันพี่น้อง เตเต้ตอน <laughs> ออกได้เสย ฮากมันพี่น้องเอ้ย